สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหมูหนึ่ง MG กันอีกแล้วนะคะ พบกันที่โชว์รูม MG นครหลวงนครปฐมวันนี้พบกับรถรุ่น MG5 กล้าเป็นตัวเองไม่ต้องเกรงใจใคร เผยตัวตนขั้นสุด ราคาเริ่มต้นเพียง 629,900 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกดาวน์เริ่มต้นที่ 2,222 บาท หรือเลือกผ่อนที่ 7,156 บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อสื่อสาร พบกันได้ที่โชว์รูม MG นครหลวง นครปฐมแยกมาลัยแมน เบอร์ 034146700 หรือโทรเข้ามาที่ 0924614692 กับหมูหนึ่งนะคะ แล้วพบกันนะคะ ลูกค้าสามารถเดินเข้ามา walk in ได้เลย มีรถทดลองขับ มีรถโชว์ให้ลูกค้าดูจ้า แล้วพบกันนะคะ